ดีอยู่แล้วจะรีบูตทำไม Ben 10 Edition
ได้ฤกษ์ฮีโร่ออกโรง
คือถ้าเราพูดถึงเรื่อง Ben 10 เนี่ยก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทั้งเด็กทั้งวัยหนุ่มทั้งผู้ใหญ่ทุกคนรู้จักเรื่องนี้อยู่แล้วแหละเพราะว่าลูกหลานเขาก็ดูกันทั่วบ้านทั่วเมืองอะเนาะแต่ประเด็นคือช่วงหลังๆเนี่ยมันมีดราม่าเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะแทนที่เขาจะเอาภาคคลาสสิกที่มันต่อยอดไปไกลแล้วเนี่ยแล้วก็ต่อยอดต่อไปเรื่อยๆด้วยเนื้อเรื่องหลักที่มันควรจะเป็นแต่กลายเป็นว่าเขาเอาเรื่องนี้มารีบูตกลายเป็นการ์ตูนที่เรียกว่าเป็นการ์ตูนเด็กซะอย่างนั้นนะครับและนั่นก็จะเป็นที่มาของคลิปนี้นั่นเองก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงเรื่องความดีงามของ Ben 10 กันก่อนดีกว่า คือหลายๆอย่างเนี่ยองค์ประกอบรวมๆมันทำให้เรื่องนี้มีเสน่ห์มากๆครับในช่วงปี สองพันห้า ช่วงปลายปี ถ้าใครยังจำกันได้ในไทยเราก็น่าจะช่วงหลังคริสต์มาสมาหน่อยหนึ่งประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อะไรเงี้ยตอนนั้นเนี่ยโหนั่งดู Ben 10 แล้วแบบการ์ตูนเรื่องนี้มันอะไรวะเนี่ยคือกลไกการแปลงร่างของมันเนี่ย Omnitrix ใช่ไหมหมุนหมุนหมุนเลือกฮีโร่แล้วก็กด ชัดเจนทำมาเพื่อขายของเล่นล้วนๆแต่ด้วยความที่มันเข้าใจง่ายแล้วก็เข้าถึงตัวละครสุดๆเนี่ยทำให้เราติดใจเรื่องนี้มากๆครับและก็ไม่ได้เป็นคนเดียวด้วยนะเด็กๆทั่วโลกในตอนนั้นที่อยู่ยุคเดียวกันคือชอบเรื่องนี้กันหมดเลยซึ่งแน่นอนภาคเปิดที่เป็น Ben 10 ภาคคลาสสิกเนี่ยมันมีความดีงามในตัวมันเองอยู่แล้วเนอะจนสุดท้ายเนี่ยทาง Cartoon Network เขาก็ตัดสินใจจะไปต่อกับเรื่องนี้แบบยาวๆเลยแล้วก็จะมีภาค Alien Force ตามมาที่เบนจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่นิดนึงแล้วก็เลิกใส่ Omnitrix ไปถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณห้าปีแล้วก็โตเป็นหนุ่มแล้วแต่ว่ามีเหตุให้ตัวของเบนเขาต้องร่วมมือกับทั้งเกวนแล้วก็มีเควินตามมาด้วยนะเพื่อตามหาปู่แม็กซ์ที่หายตัวไปซึ่งก็จะเป็นเรื่องราววุ่นวายใหญ่โตยาวไปจนถึงภาค Ultimate Alien เลยซึ่งภาค Ultimate Alien เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนอะความดีงามของมันก็คือร่างฮีโร่ที่มันอัปเกรดขึ้นด้วย Omnitrix อันใหม่ในชื่อ Ultimatrix นั่นเองคือหลายๆอย่างเนี่ยสามภาคเนี้ยว่ากันว่ามันเป็นตำนานของเรื่อง Ben 10 และจนกระทั่งมีการต่อยอดมาในภาค Omniverse ในปี สองพันสิบสอง ซึ่งภาคเนี้ยก็จะมีความเสียงแตกอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าลายเส้นที่มันเปลี่ยนไปเยอะมากๆอันเนี้ยคือจุดหนึ่งแล้วที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกแปลกๆกับแฟรนไชส์ Ben 10 เนอะทั้งที่จริงๆแล้วเรื่องของ Omniverse เนี่ยมันต่อจากภาคหลักแบบทันทีเลยนะครับภาค Ultimate Alien เนี่ยมันจะจบที่เบนได้ Omnitrix อันใหม่มาใช่ไหมแล้วก็ตัวเองอายุประมาณ สิบห้า ย่าง สิบหก จนมาภาค Omniverse เบนจะอายุ สิบหก และเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อกันไปเลยและสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงที่ติดตามมาตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะรู้ว่าภาค Omniverse เนี่ยเป็นหนึ่งในภาคที่ดีที่สุดรองจากภาคคลาสสิกเลยนะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมีการหยิบจากภาคคลาสสิกมาใช้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮีโร่เรื่อง setting รวมไปถึงตัวละครเก่าๆที่ก็จะกลับมาในภาคนี้อีกเยอะแยะมากมายด้วยก็นั่นแหละอย่างว่าเรื่องความชอบมันก็เป็นปัจเจกแล้วแต่บุคคลนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ถ้าใครเป็นแฟนตัวยงจริงๆ อยากให้ติดตามภาค Omniverse ไปด้วย ภาคนี้บอกเลยว่ามีทีเด็ดเยอะจัดๆ และที่ว่าไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือบารมีของเรื่อง Ben 10 ที่สั่งสมมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ยาวมาจนถึงตอนจบของ Omniverse นะครับ มันก็เลยทำให้เรื่องนี้ถูกจับตามองมากๆ เวลามีภาคใหม่ปล่อยออกมาเนอะเอาจริงนี่ยังไม่นับรวมพวกเวอร์ชั่นหนังที่ทำออกมาดีหลายๆ ภาคด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ทรี ดี หรือเป็นฉบับ Live Action Live Action เนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะภาค Race Against Time ที่สู้กับไอ ตัวม่วงๆไอเจ้าอีออนน่ะอันนั้นภาคนั้นก็สนุกเหมือนกันนะ ถ้าหลายๆคนเคยดูจะรู้เลย ถ้าจะไม่ผิดอีกทีหนึ่งน่าจะเป็นภาคแรกที่เป็นเวอร์ชั่นคนแสดงเลย คือทุกอย่างมันดีงามไปหมด แต่หลังๆมานี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนตัวนักแสดงมากมาย แล้วก็ด้วยความโตของตัวละครเบนเนี่ย ก็เลยทำให้ภาคแต่ละภาคต้อง cast นักแสดงใหม่ แล้วก็เปลี่ยนบทใหม่อีกเยอะแยะมากมายด้วยเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนกัน แต่ถ้าว่าทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ย Ben 10 ถือว่าเป็นตัวแบกของ ซี เอ็น ในยุคหลังๆมานี้เลย แต่ถ้าว่าเขากลับเลือกที่จะไม่ไปต่อกับเรื่องนี้ครับ และจับรีบูตมันซะเลย ทำให้ภาคต่อ Omniverse ที่เบนเนี่ยพูดแบบชัดๆเลยนะว่าเขาจะไปสำรวจโลกใหม่ สำรวจมิติใหม่ๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก มันจะต่อยอดไปให้เขากลายเป็นเบน เทนเทาซันที่เรารู้จักกัน แต่กลายเป็นว่าไอ้เรื่องราวภาคแยกตอนนั้นน่ะเราจะไม่เห็นอีกแล้วครับ และเขาจับมารีบูตซะอย่างนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ดูภาครีบูตมาเยอะอยู่ ต้องบอกว่าความดีงามของภาคเนี้ยมันก็มีไม่น้อยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลายเส้น เรื่องโทนเรื่องที่มันดูแบบสบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก คือแทบจะไม่มีความแบบหม่นความ dark อะไรสักนิดเดียวเลยอะดูเบาสมองล้วนๆ ซึ่งก็เหมาะกับการ์ตูนสมัยนี้ที่เออมันมีความดูเพื่อผ่อนคลายเนอะแต่ก็อย่างว่าแหละหลายๆคนอาจจะไม่ชอบ อาจจะชอบความ dark มากกว่า เพราะว่าตัวละครมันเริ่มโตขึ้นมาแล้วเนอะแต่นี่เล่นกลับย้อนไปในเบนวัยสิบขวบเหมือนเดิมซะอย่างนั้น และนี่ก็ยังนับเป็นคนละจักรวาลกับเบนเทนภาคคลาสสิกด้วยนะครับ ก่อนที่เขาจะมาปรับในภายหลังให้เรื่องเบนเทนทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ในจักรวาลเดียวกันในภาคแยกอย่างภาคเบนเทน Extinction นั่นเอง คือจะบอกว่าความดีงามของเบนเทนรีบูตเนี่ยมันก็มีไม่น้อยครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นอาจจะนับว่าเป็นข้อสังเกตกันละกัน มันก็มีเยอะพอสมควร เพราะว่าเบนเทนรีบูตเนี่ยมีระยะเวลาฉายต่อตอนที่มันน้อยมากๆ คือตอนตรงผังการ์ตูนตามปกตินะครับ เขาจะมี airtime อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ไม่เกิน ยี่สิบสอง นาที คือจะเป็น สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม สี่สิบสี่ อะไรก็ว่ากันไป เพราะว่าต้องมีพื้นที่ให้ใส่โฆษณาไปด้วยนะ แต่ถ้าว่าเบนเทนรีบูตเนี่ยด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนที่เน้นฉายให้กับเด็กดู มันก็เลยต้องเพิ่มความหลากหลายเข้าไป และเรื่องนี้ก็เลยถูกหั่นเหลือไปแค่ สิบเอ็ด นาทีเท่านั้น และมันก็ทำให้ความต่อเนื่องของเรื่องราวเนี่ยมันลดน้อยลงไปด้วยเช่นกันครับ เพราะว่าเบนเทนรีบูตเนี่ยมันจะเป็นแบบจบตอนต่อตอนซะมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไอการที่เขาหั่นตอนเนี่ยมันก็เลยทำให้มีข้อมูลที่น่าสนใจอยู่ข้อหนึ่งก็คือเบนเทนรีบูตเนี่ยแม้มันจะมีเสียงวิจารณ์อะไรต่างๆมากมายเลยนะครับจากทั้งแฟนตัวยงเองทั้งจากแฟนๆที่ติดตาม ซี เอ็น และต้องการจะดูการ์ตูนที่ตัวเองชอบ คือไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรถาโถมเข้ามา แต่มันกลายเป็นว่า Ben 10 ภาครีบูตเนี่ยเป็นภาคเดียวในแฟรนไชส์นะครับที่มีจำนวนตอนเยอะมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ตอนเลยทีเดียว แต่ที่จะบอกก็คือมันมีถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ตอนเนี่ยก็เพราะว่าตอนแต่ละตอนเนี่ยมันยาวเพียงแค่ สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นครับ ขณะที่ตัวแฟรนไชส์หลักที่เป็นภาคคลาสสิก Ultimate Alien ก็ดี Alien Force ก็ดี Omniverse อะไรพวกเนี้ยมันจะยาว ยี่สิบสอง นาทีไง จริงๆในทางเทคนิคเราสามารถนับได้ครับว่า Ben 10 Reboot ตอนเยอะที่สุด แต่ว่าในแง่ของจำนวนนาทีเนี่ยอาจจะไม่เท่าพวกภาคก่อนๆหน้านี้ก็ได้ อันนี้ก็ยังไม่ได้คิดละเอียดนะครับ แต่คิดว่าอาจจะไปในทำนองนั้นทีนี้คำถามคือทำไม Ben 10 ถึงต้องรีบูตทั้งที่มันสามารถไปต่อได้ยาวๆ ตรงนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับคงไม่น่าจะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่มันตันเนอะเพราะว่าในตอนจบ A New Dawn ในภาค Omniverse เนี่ยมันก็เป็นตอนจบที่สามารถเปิดศักราชใหม่ของ Ben 10 ได้เลยนะครับ เพราะว่ายุคนั้นมันก็เป็นยุคที่เรื่อง Multiverse เนี่ยมันมาแรงมากๆ เราก็สามารถพาเบนไปตะลุยอะไรต่างๆ นานามากมาย แล้วมันก็ดูจะน่าสนใจมากๆด้วยเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องผังธุรกิจของ ซี เอ็น ที่มีการเปลี่ยนผ่านผู้บริหารมากมายมากกว่า ในยุคที่ภาค Omniverse จบลงไปเนี่ยเราเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ภาครีบูตพวก ซี เอ็น เนี่ยเขาจะเน้นกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มที่เด็กมากขึ้น เพื่อไม่ว่าจะเป็นขายทั้งของขายทั้งคอสอะไรต่างๆของทางฝั่งอเมริกาเขาอะนะครับ และด้วยความที่เขาต้องเปลี่ยนอะไรพวกนี้เราก็เลยจะเห็นทั้ง Teen Titans ไม่ว่าจะเป็น Looney Tunes แล้วก็รวมถึง Ben 10 ด้วยถูกปรับให้กลายเป็นเด็กไปซะหมดเลย แล้วเนื้อเรื่องก็ถูกปรับลดความตึงเครียดลงกลายเป็นการ์ตูนเด็กแบบที่เราเห็นกัน อันนี้น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้ Ben 10 ถูกรีบูตเพราะว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งในการ์ตูนตัวแบกเขาคงจะคิดแหละว่าเออไม่ว่าจะทำยังไงอ่ะคนมันก็ดู Ben 10 อยู่ดีเนาะแต่กลายเป็นว่าตามนั้นแหละครับมีดราม่าเยอะแยะมากมายเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีเรื่องให้พูดถึง Ben 10 Reboot เยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลายเส้นที่ถูกปรับให้มันมีความเด็กลงอย่างเห็นได้ชัดครับ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องโทนสีด้วยนะ เรื่องลายเส้นด้วย ทุกอย่างอ่ะมันถูกปรับให้กลายเป็นเด็กลงหมดเลย มันจะมีความมนมนมีความเป็นการ์ตูนมากขึ้น ไม่ได้แบบสมจริงแบบภาคก่อนๆหน้าเนอะยิ่งภาค Ultimate Alien เนี่ย โอ้โห ภาคนั้นน่าจะสมจริงมากที่สุดละประเด็นคือไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเรื่องลายเส้นเรื่องโทนสีที่ถูกปรับให้เด็กลงเนี่ย อันเนี้ยอาจจะไม่มีใครติดเพราะเข้าใจว่าเขาตั้งใจรีบูตมาให้เด็กดูใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าไอ้การที่เขารีบูตเนี่ยมันกลับทำให้นิสัยของตัวละครมันเปลี่ยนไปด้วยครับเบนเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่าไหร่ก็มีความอีโก้มีความดื้อๆอยู่แล้ว ส่วนเกวนก็อาจจะมีความดื้อๆบ้าง แต่ว่าภาครีบูตเนี่ยเกวนจะญาติดีกับเบนมากขึ้น เพราะด้วยความที่เขาทำให้เด็กดูไง เขาไม่อยากให้มันเกิดความขัดแย้งกันขนาดนั้นนะเนาะ ก็เลยทำให้สองคนนี้ญาติดีกัน แต่ที่หนักที่สุดน่าจะเป็นเรื่องปู่แม็กซ์ครับ เพราะว่าปู่แม็กซ์เวอร์ชั่นตั้งแต่ภาคคลาสสิกยาวมาจนถึงภาค Omniverse เลยเนี่ย ปู่แม็กซ์เนี่ยเรียกว่าใจถึงพึ่งได้เสมอครับ เบนคิดอะไรไม่ออก เกวนคิดอะไรไม่ออกก็นึกถึงปู่แม็กซ์ เพราะว่าปู่แม็กซ์เนี่ยเป็นมือระดับพระกาฬที่สามารถแก้ปัญหาและก็ช่วยหลานๆได้ทุกอย่างใช่ไหม แต่ว่าในภาครีบูตเขากลับเปลี่ยนให้ปู่แม็กซ์กลายเป็นแบบนี้ครับ
Fine, but Copterella isn't feeling so hot.
ก็อย่างที่ว่าไปการ์ตูนมันก็ต้องทำให้เด็กลง แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีเหตุผลให้เปลี่ยนปู่แม็กซ์เรากลายเป็นแบบนี้เนาะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งที่ทำให้ Ben เท็น รีบูตน่าจะไม่ดีเท่าภาคก่อนๆหน้านี้ จริงๆ นอกจากเรื่องปู่แม็กซ์เนี่ยยังมีเรื่องรถ Rust Bucket ที่ถูกเปลี่ยนไปแบบเยอะมากๆ เปลี่ยนไปแบบเป็นคนละคันเลยซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไอ้รถ Rust Bucket เนี่ยมันเป็นรถคู่บุญของเรื่องนี้เลย แต่ว่าในภาครีบูตอย่างว่านะครับเขาก็เอามาเปลี่ยนใหม่หมดเหมือนกัน นอกจากเรื่องตัวละครฝ่ายเบนแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องตัวร้ายอีกนะครับที่ถูกทำให้มิติมันน้อยลงมากๆ คือตัวร้ายในเรื่องนี้มันจะร้ายแบบร้ายร้ายร้ายแบบไม่มีเหตุผลเลยก่อนหน้านี้ไอ้ภาคก่อนๆเออมันก็เออฉันอยากจะครองโลกฉันอยากจะครอบครองจักรวาลอยากจะเดินทางข้ามเวลาอะไรต่างๆนานาใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยคือไม่มีเหตุผลอยากจะร้ายอยากจะสู้กับเบนก็มาสู้กันดื้อๆแบบนั้นเลยส่วนหนึ่งพอเนื้อเรื่องอ่ะมันต้องทำให้กระชับต้องเร่งเร่งเร่งเพราะว่ามันมีระยะ airtime แค่สิบเอ็ดนาทีเท่านั้นเองแล้วนั่นมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวร้ายเนี่ยมันมิติลดลงอย่างชัดเจนครับทั้งที่ภาคก่อนหน้านี้โอ้โหกว่าจะเจอตัวร้ายที่เป็นตัวร้ายแบบ last boss จริงๆนะแทบจะจบซีซั่นอยู่แล้วน่าเสียดายครับเกี่ยวกับ Ben เท็น Reboot เพราะว่าตัวร้ายเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Ben เท็น เนี่ยมีเสน่ห์มากๆอย่างนี้นั่นเองแหละครับและสุดท้ายสำหรับ overall ของ Ben เท็น Reboot ที่จะพูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องเอเลี่ยนครับด้วยความที่เอเลี่ยนเนี่ยเขาถูกปรับลายเส้นให้มันดูเด็กลงใช่ไหมและตอนนี้เบนก็ถูกย้อนกลับมาเป็นวัยสิบขวบเหมือนเดิมทำให้ตัวละครเอเลี่ยนต่างๆที่มันเคยแบบเท่แบบขรึมมากๆอ่ะกลายเป็นเอเลี่ยนแบบลายเส้นเด็กๆเลยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยไดมอนด์เฮดโฟร์อาร์มฮีสบลัสแต่ละคนที่เราว่ามันเท่ตั้งแต่ภาคคลาสสิกกลับกลายเป็นว่าทุกคนเป็นเอเลี่ยนเวอร์ชั่นเด็กกันหมดเลยคือจะพูดว่าเป็นเวอร์ชั่นเด็กก็ไม่ถูกแต่หมายถึงลายเส้นเนี่ยมันมีความมนมนแบบมีความเด็กลงอย่างเห็นได้ชัดอ่ะอันนี้ก็น่าเสียดายมากๆแต่ถึงเดียวนั้นก็ภาคนี้มีเอเลี่ยนตัวใหม่โผล่มาไม่น้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่โดดเด่นสะดุดตาเราเลยเนี่ยก็คือตัวช็อคร็อกครับที่เป็นการหยิบหินกับไฟฟ้ามารวมกันกลายเป็นช็อคร็อกเอเลี่ยนที่ดีไซน์เท่โคตรๆอยากจะจินตนาการได้เหมือนกันแหละว่าถ้าช็อคร็อกเนี่ยมันอยู่ในเวอร์ชั่นของภาคก่อนๆหน้านี้ยิ่งเฉพาะอยู่ในภาค Ultimate Alien ที่มีวิวัฒนาการแล้วเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหนอะเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราว่าเข้าตาคือ Accelerate ครับคือ Accelerate เนี่ยมีทุกภาคอยู่แล้วแหละยกเว้นภาค Omniverse ที่จะโผล่มานิดหน่อยเพราะว่ามี Fast Track เข้ามาแทนใช่ไหมแต่ว่าในภาคนี้เบนสิบขวบเอเลี่ยนก็จะเป็นตัวเดิมๆในภาคคลาสสิกทำให้เราเห็น Accelerate เยอะแบบเยอะขึ้นมากๆจะบอกว่าเป็นตัวหลักของภาคนี้เลยก็ว่าได้แต่ประเด็นคือ Accelerate ธรรมดามันก็จะดูแบบทั่วๆไปใช่ไหมแต่ว่าในภาครีบูตเนี่ยเขาได้เสริมอะไรต่างๆเข้ามาจน Accelerate กลายเป็น Accelerate Plus แบบนี้เลยครับไอ้ Accelerate Plus เนี่ยตอนนั้นเขาต้องสู้กับไอ้ Lord Decibel แล้วเบนก็ต้องวิ่งตามรถไฟความเร็วแสงใช่ไหม ซึ่งความเร็วของ Accelerate เนี่ยมันไม่พอ ก็เลยต้องเกิดการวิวัฒนาการ แล้วสุดท้ายก็กลายเป็น Accelerate Plus เท่านั้นยังไม่พอนะ ยังรู้สึกว่าวิ่งตามรถไฟไม่ทัน ทีนี้พี่แกเลยวิวัฒนาการกลายเป็น Accelerate Plus ที่ติดไนโตรอยู่ข้างหลังด้วย คือจะบอกว่ามันเริ่มออกทะเลไปแล้ว เราก็พูดได้ แต่ว่ามันก็เป็น Accelerate ตัวหนึ่งที่เท่ไม่เบาเหมือนกัน ใครเห็นด้วย คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ แล้วด้วยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแน่นอนครับ มันทำให้เกิดดราม่าว่า เออทำไม ซี เอ็น ถึงต้องทำแบบนี้กับแฟนๆตัวยงด้วยนะ อุตส่าห์ติดตามมาตั้งแต่ปี สองพันห้า โอ้โห ผมก็รักของผมมาเป็น สิบ ปี แต่ทำไม ซี เอ็น ถึงเลือกที่จะรีบูตในปี สองพันสิบหก นี้ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางค่ายเนี่ยเขาเดาใจคนไม่ถูก หรือว่าฟังแล้วนะ ฟังทุกคนแล้ว แต่ตัวเองก็เลือกจะไม่ทำอยู่ดี ด้วยเหตุผลในแง่ธุรกิจ ที่จะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายกลายเป็นเด็กกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอเราย้อนกลับมาดูเรตติ้งของภาครีบูตเนี่ย เออ มันก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่นั่นแหละหลังจากจบภาครีบูตไปแล้วก็ไม่เห็น Ben 10 ที่เป็นกิจลักษณะอีกเลย นอกจากเป็นพวกหนังเป็นการ์ตูนหรือว่าเป็นเกมอะไรยิบๆย่อยๆนะ แต่ถ้าว่าในเร็วๆนี้เหมือนจะมีข่าวต่างๆนานาเกี่ยวกับพวกการ์ตูนเก่าๆนะ เพราะว่าทาง Max Streaming ของทาง Warner เนี่ยเขาเริ่มจะหยิบพวกการ์ตูนเก่าๆมาทำเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ จริงๆจะบอกว่า Warner หยิบพวกการ์ตูนเก่ากลับมาทำก็ไม่ได้ เพราะมันน่าจะเป็นการขายลิขสิทธิ์ไปให้พวกสตรีมมิ่งเพื่อนบ้านมากกว่า อย่างเรื่อง Gumball เนี่ยขายให้ Hulu ไปปุ๊บ ตอนนี้ประกาศทำภาคใหม่แล้ว ในชื่อภาคที่โคตรจะแปลกและก็โคตรยาวมากๆ ส่วนเรื่องซิมสันก็ได้ไปต่อ Family Guy ก็ได้ไปต่อเหมือนกัน ไหนจะยังมีเรื่องเนี่ย Teen Titans Go ตอนนี้ก็ได้ไปต่อแล้วเหมือนกัน ดูดิการ์ตูนรอบๆข้างได้ไปต่อกันหมดแล้ว แต่ทำไม Ben 10 ถึงยังหยุดอยู่กับที่แบบนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนหมดหวังนะครับ เพราะว่าถ้าเราดู case study อย่างเรื่องซามูไรแจ็คเนี่ย โอ้โห กว่าจะกลับมาสานต่อก็เป็น สิบ ปีเหมือนกันนะ จนกระทั่งในซีซั่นที่ห้า ซามูไรแจ็คมีตอนจบอย่างเป็นทางการที่เรียกว่าสวยสดงดงามเลยทีเดียว เราก็คงหวังว่าตัวเรื่องของ Ben 10 เนี่ยก็น่าจะได้รับการสานต่อในเร็วๆนี้เหมือนกัน ในยุคที่การ์ตูนเก่าๆ ถูกนำกลับมาทำใหม่กันมากมายนะครับ เรียกว่าความหวังของแฟนๆ Ben 10 เนี่ยสูสีคู่คี่มากับเรื่อง Steven Universe เลย เพราะว่าสองเรื่องนี้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน การ์ตูนมันก็ดังนะ แต่ว่าทาง ซี เอ็น กลับไม่ไปต่อซะงั้น อันนี้ก็ต้องตั้งความหวังภาวนาไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยากบอกทุกคนว่าถ้า Ben 10 ภาคใหม่มา หรือไม่ว่าจะเป็นภาครีบูตที่เราว่าไปเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนรักเรื่องนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ายังไง Ben 10 มันก็คือ Ben 10 เนอะเขามีมนต์ขลังในตัวเองอยู่แล้ว อยากให้ทุกคนเนี่ยรอภาคใหม่ไปด้วยกันกับเรานะครับ เพราะว่าดูจากการ์ตูนรอบข้างแล้ว มันก็จะพอมีแนวโน้มอยู่ แต่ก็ต้องลุ้นหนักเหมือนกันว่าไอ้ภาคใหม่ของ Ben 10 ที่กำลังจะมา หรืออาจจะไม่มาเนี่ย มันจะมาในแนวไหนนะครับ ทีนี้มันก็เลยเกิดประเด็นที่อยากจะถามทุกคนทิ้งท้ายคลิปนี้เอาไว้ว่าทุกคนเนี่ยอยากเห็นการสานต่อภาคใหม่ของ Ben 10 ที่เป็นการสานต่อจากภาค Omniverse นะครับ หรือว่าทุกคนอยากจะเห็น Ben 10 ในเวอร์ชั่นที่ยกเครื่องใหม่ รีบูตใหม่หมด คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ และถ้าใครมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับหัวข้อนี้ที่ว่า Ben 10 รีบูตจะรีบูตมาทำไม ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนกันนะครับ และก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Ben 10 แล้วก็การ์ตูนเก่าๆมาพูดแบบนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ฝากติดตามให้กับพวกเรา Tooney Tunes เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ